ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ช่องชายผมเต่า Channel นะครับ วันนี้ผมไม่มีอะไรมากหรอกเพราะว่าผมไม่มา spoil หรืออะไรสักอย่างนะ เพราะว่าผมอะอยากทำไมผมมาอัดคลิปเป็นผมอยากเป็นยูทูบเบอร์เลย อยากเป็น นักคิดเกมระดับหนึ่งอยากเป็น ในวงการ YouTube เว้ย แล้วผมอะ ในตอนเนี้ย ผมอะ อยากทำนะ คือบางคนที่สามปีกว่าเป็นอะบางคนก็หลายปี แต่ไม่รู้สำหรับผมไม่รู้กี่ปี กี่ปีจะเป็นได้ แต่ผมก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าผมก็งงเหมือนกันนะ เพราะว่าผมแบบไม่เก่งระดับพวกพี่ๆพวกพี่พวก กับหนึ่งล้านแล้วเข้าหนึ่งล้านสักครับหนึ่งล้าน subscribe หรือสิบล้าน subscribe หรือสิบสองล้านหรือ สิบห้าล้าน subscribe อะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาเขามีแบบ เขาตัดต่อเฉพาะว่าช่องอย่าง พี่เวฟพี่เวฟอย่างช่องพี่เวฟอะ ขอบางครั้งเขาบางครั้งเขาก็ตัดต่อเองบางครั้งเขาบางครั้งเขาก็เป็นคนขี้ขี้ลืม เออจะเป็นคนที่ขี้ลืม ผมอะ ส่วนผมก็เป็น ที่ เอ้ยใจแบบจะทำใจหนึ่งแบบไม่กล้าทำ เพราะว่าไม่ใจอยากใจหนึ่งแต่ส่วนใหญ่คือผมจะทำนะ แต่ผมกลัวเครื่องผมทำไม่ไหวเลย บางคนที่ดูช่องผมจะไม่ติดตาม ช่วยกดติดตามให้ช่องผมเถอะครับ ขอร้อง ผมขอแค่นี้ ถ้าผมสัญญานะถ้าผมเข้าหนึ่งล้าน subscribe ผมจะ ทำให้ดีที่สุดอะทำแบบทุกอย่างที่ผมมีอะอย่าง สี่จี หรือดูดาวหนึ่งสี่สอง เขามีเขาไม่รู้กี่ปีกว่าดังเท่านั้น ส่วนใหญ่เขาแค่เกมที่ฮิตหรือ Free Fire หรือ อาร์ โอ วี ผมไม่รู้ผมก็แค่ต้องเกมแหละ แต่ว่า ผมไม่มีปัญญาไม่มีปัญญาสู้ ไม่มีปัญญาสู้พวกดังๆ ดูได้หรือ ใจหงิดนะครับ ผมแบบ หรืออายุโอเคผมไม่มีปัญญาสู้เหมือนเขา ผมไม่โหดสเต็ปเหมือนเขา ผมตอนที่ผมแบบตอนที่ผมไม่ลงคลิปมา หกวันเกือบเกือบเป็นอาทิตย์อะ เพราะอะไรไหม เพราะว่าผมอะ ฝึกทัศนะฝึกทัศนะฝีมืออยู่ ผมก็ไม่โหดผมไม่ชนะคนในซอยไม่ได้เลย ชนะเพื่อนไม่ได้ ผมเป็นปัญญาสู้กับ สู้กับพวกพี่เขาอะ ถูกไหมครับ ถ้าใครถ้าใครจะติดตามพวกดังๆคนโหดผมเข้าใจ บางครั้งผมอะ ผมครับต้องการ กำลังใจกำลังใจที่ การทำคลิปนะครับ ผมต้องการทำทำคลิป แล้วก็ถ้าใครได้เสียงเสียงอะไรเข้ามาก็ขอโทษนะครับ คือตอนนี้ฝนตกยังไง ไม่ใช่หรอก คือผมต้อง เออ ผมจะจะจะดังจะดังแบบพวกพี่ๆเขาอะ ขอติดตามหนึ่งหนึ่งหมื่นหรือสองพันก็ได้ ขอให้เป็นกำลังใจให้ผมทำ YouTube ต่อเข้าใจไหมครับ เออผมไม่มีอะไรพูดมากแต่หากว่าเป็น เอ่อดราม่าอีกผมไม่อันนี้ไม่มีการดราม่าครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่อง